สวัสดีค่ะ คลิป2เนาะเราก็คุยกันเป็นคลิปอะ <laughs> เป็นซีรีส์1ซีรีส์2ซีรีส์3ซีรีส์4นะคุณสุไปถึงซีรีส์5ก็เคยแล้วนะคะ เคยแล้ว ตอนนี้เราก็มาดูว่าผ้าถุงเพิ่งมานะคะเพิ่งมาเดี๋ยวสุให้ชมนะคะ เพิ่งมานะคะเพิ่งตัดกระสอบเมื่อกี้นะคะ ก็เดี๋ยวดูว่า มาอะไรนะคะมาอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะลายไหนบ้างอะไรเนี่ยนะคะ ก็ลองดูนะคะ มาเรามาดูกันว่ามาตัวไหนนะคะมาตัวไหนมาผืนไหนก็มาตัวนี้ค่ะ ตัว190นะคะผ้าถุงเชียงใหม่นะคะที่คุณสุใส่ก็คือผ้าถุงเชียงใหม่แต่เป็นรถเก่านะคะมันก็เป็นผ้าเดียวกันนะคะเป็นทอเดียวกันฝืมเดียวกันนะคะโอเคตัวนี้ก็คือตัวนี้นะคะคือเหลืองคือเหลือง เหลืองหัวแดงเหลืองหัวแดงตีนแดงนะคะแต่ตรงดอกนี้เขาผืนนี้นะคะจะดอกตรงนี้จะชมพูกับเหลืองนะคะ ส่วนตัวนี้จะ เขียวกับชมพูนะคะเขียวกับชมพูแต่ตรงนี้ก็จะเป็นแดงนะคะเป็นแดงเหมือนกันนะคะ ก็จะสีเดียวกันเพียงแต่ว่าดอกตรงนี้ต่างแค่ดอกตรงนี้เห็นไหมคะดอกตรงนี้นะคะเขียวกับชมพูนะคะแต่เป็นหัวแดงตีนแดงเหมือนกันนะคะ อันนี้คือตัวที่อยู่ในหุ่นนะคะแต่ตัวในหุ่นเขาตรงนี้ค่ะเขาจะต่างตรงนี้นะคะ ต่างตรงนี้ค่ะตรงนี้เป็นชมพูแล้วก็เป็นเหลืองเห็นไหมคะนะคะและผืนที่คุณสุโชว์ก็จะเป็น เขียวกับ เขียวมะนาวแล้วก็ชมพูนะคะเขาก็จะมีส่วนต่างกันนิดหน่อยนะคะ อันนี้คือตัวนี้นะคะนี่ ตัวนี้ก็คือชมพูกับเหลืองเห็นไหมคะ นะคะตีนหัวแดงตีนแดงนะคะผ้าถุงอะไรที่หัวแดงตีนแดงก็จะออกมาสวยนะคะก็จะออกมาสวยนะคะ โอเค แล้วก็ อันนี้พูดตัวเหลืองไปนะคะ นี้เรามาพูดถึงตัว ครีมนะคะ ตัวครีมโน้ตนะคะตัวนี้ครีมโน้ตนะคะ ตัวครีมโน้ตนี่ก็คือหัวครีมตีนครีมนะคะ กลางเขาก็คือนะคะ สีครีมนะคะ ครีมอ่อนๆนะคะ ครีมอ่อนๆนะคะ สุจะไม่ผือแล้วนะคะเพราะว่าผือบ่อยแล้วนะคะสุก็จะไม่ผือแล้วนะคะแต่นางสวยอยู่แล้วนะคะตัวนี้เขาสวยอยู่แล้วเขาเป็นนางพญาของตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค ครีม ชมพูโน้ต หัวชมพูโน้ตแล้วก็กลางครีมตัวนี้ดำนะคะเพื่อนๆที่ถามหาดำนะคะ ดำเชียงใหม่นะคะดำเชียงใหม่เขาสวยนะคะ ถึงเขาจะถูกแต่เขาก็สวยและผ้าเขาทอแน่นนะคะไม่ค่อยมีตำหนิไม่ค่อย เป็นอะไรมากนะคะตัวนี้คือดำนะคะ ดำและตัวกลางเขาจะเป็นเทาเห็นไหมคะ ตัวดอกตรงนี้เขาเป็นเทานะคะ190 บาทนะคะถ้าผืนเดียว200ถ้า2ผืนขึ้นไป190 บาทนะคะ โอเค สีดำเพิ่งมานะคะตอนนั้นหมดไปนะคะถ้าใครจะเอาดำก็มานะคะ5ผืนไม่มีอยู่5ผืนนะคะถ้าใครจะเอาดำก็แจ้งคุณสุมานะคะ มีเพื่อนถามหาดำอยู่นะคะ พอดีของยังไม่มาก็เลยบอกว่ายังไม่มีนะคะจะบอกว่ารอก็ดูกันไหลอยู่นะคะ คุณสุสั่งตัวนี้มาให้ตัวที่คุณสุใส่นะคะ สั่งมาให้พี่พะเยาหรือไงนะคะสั่งตอนนี้สีน้ำเงินสั่งไม่ทันนะคะเพราะว่าแพ็คของแพ็คกระสอบแล้วมันเลยสั่งไม่ทันนะคะก็เลยได้แต่สีเขียวมานะคะคุณสุได้มา2ผืนนะคะใครจะเอานะคะตัวนี้จะใส่สบายนะคะเป็นฝ้ายเส้นเล็กแล้วก็ไม่มีลายมีน้ำตาลแล้วก็เขียวเขาก็จะเขียวตุ่นๆนะคะ ที่คุณสุใส่นะคะเพื่อนๆน่าจะเห็นคุณสุใส่อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะเอาด้านไหนลงก็ได้นะคะ เอาด้านนี้ขึ้นก็ได้นะคะ เราดูเก๋ๆใส่สบายมากนะคะเป็นผ้าที่ใส่สบายมากนะคะเขาไม่มีลายไม่มีอะไรแต่เขาจะใส่สบายมากนะคะ นะคะเอาด้านนี้ขึ้นก็ได้เอาด้านนั้นลงก็ได้เอาด้านไหนก็ได้นะคะเพราะเขาเป็นลายเฉยๆนะคะคุณสุตัดตัวหนึ่งเพื่อนน่าจะเห็นนะคะที่คุณสุใส่กับเสื้อตัวนี้วันที่ไป ไล่แคนตาลูกนะคะ คุณสุสั่งมา2ผืนนะคะแต่ส่งให้พี่เดี๋ยวจะให้ลูกค้าผืนหนึ่งนะคะแล้วก็จะเหลืออีกผืนหนึ่งเพราะว่าพี่ก็จะเอาสีน้ำเงินปรากฏว่า แพ็คของแล้วแพ็คลังแล้วนะคะสุสั่งมา2ผืนนะคะถ้าใครจะรับนางก็รับนะคะ250 บาทนะคะ250 บาทเนาะ แล้วก็ไทยลื้อสีนี้นะคะสีส้มอิฐนะคะไทยลื้อสีส้มอิฐที่หมดไปนะคะใคร อยากได้ใครอยากได้ก็แจ้งคุณสุนะคะ ของมาแล้วนะคะ ไทยลื้อสีส้มอิฐนะคะ สีส้มออกนูดๆนะคะหวานๆเห็นไหมคะ นะคะ ไทยลื้อลายนี้นะคะ ไทยลื้อนี่จะเป็นว่าถุงฟืมใหญ่มากนะสีตะกอ ใหญ่มากฟางมากนะคะตัดได้นะคะ นี่นะคะ บัวสวรรค์นะคะลายบัวสวรรค์นะคะ โอเคอันนี้คือไทยลื้อ สีส้มอิฐนะคะสีส้มอิฐนะคะ ที่มันขาดไปแล้วคุณสุก็สั่งมานะคะ สั่งมา ปรากฏว่าคุณสุสั่งสีหนึ่งก็ได้สีหนึ่งนะคะโรงงานก็ไม่ใช่ว่าจะได้ ตรงเป้าหมายคุณสุเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ส่งไปเปลี่ยนได้ค่ะ แต่มันเสียค่าส่งเนาะ เสียค่าส่งแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวขออนุญาตตัด นี่นะคะสีม่วงนะคะ สีม่วงที่เพื่อนต้องการนะคะ เพิ่งมาเนาะ ม่วงตัวนี้นะคะที่คุณสุตัดเนาะ สุตัดไปตัวหนึ่งนะคะที่ใส่ไปงานบุญนะบุญเดือนสี่นะคะ นะคะคือม่วงนะคะ ได้มา4-5 ผืนนะคะถ้าใครจะรับก็แจ้งคุณสุนะคะ เนาะ เพิ่งมาเพิ่งแกะกล่อง นะคะมีม่วงแล้วก็มี สีกะปินะคะที่มานะคะ สีกะปิเนาะ ทีนี้ดูเรียบร้อยดูผู้ดีนะคะถ้าเราใส่ก็ คือมันเป็นสีที่ไม่ฉูดฉาดแต่สีมันซอฟต์นะคะ สี ชมพู ชมพู ชมพูอะไรคะ ชมพูชมพู เหมือนชมพูอะไรก็บอกยากๆมันเหมือนจะแดงแต่ไม่แดงเห็นไหมคะ เห็นไหมคะแต่ตีนเขาแดงไงเขาเลยสวยตีนแดงแต่ตีนเขาออกเหมือนกะปิใช่ไหมเหมือนกะปิใช่ไหมคะ สีกะปิแต่ตีนแดงไงคะเขาเลยสวยนะคะ ตัวนี้สวยค่ะดูเรียบร้อยและดูผู้ดีนะคะ ไม่ฉุดฉาดเห็นไหมคะ คือสำคัญคือตีนเขาแดงเห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ เพิ่งมานะคะ โอเค ก็มาประมาณแค่นี้นะคะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวคุณสุจะให้ดูตัว ดอกพิกุลนะคะตัวดอกพิกุล คุณสุสั่ง ใครจะเอาเต่าดำนะคะที่บดไปนะคะที่เพื่อนถามว่าสีดำนะคะ เต่าดำมา4ผืนนะคะ เต่าดำ สีดำนะคะเต่าดำนะคะ นะคะยกดอกสุโขทัยเต่าดำนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ถ้าใครได้ไปแล้วก็ขอบคุณนะตัดออกมาสวยแน่นอนนะคะเต่าดำเนี่ย นะคะ ดำทั้งผืนนะคะ ดำแต่พอดีพอดีเรียบร้อยนะคะตัดออกมาสวยทุกผืนเลยค่ะเต่าดำนะคะเต่าดำนี่คุณสุมานะคะเดี๋ยวให้ดู มา5ผืนค่ะเต่าดำเต่าดำมา5นะคะมา5ถ้าใครอยากได้1ใน5ก็จองมานะคะ แล้วก็เต่า น้ำเงินนะคะอันนี้คือเต่าน้ำเงินนะคะ เต่าน้ำเงินเลยตัดออกมาก็สวยนะคะ เต่าน้ำเงินนะคะ เต่าน้ำเงินแล้วก็ ดอกจิกสีม่วงนะคะ ดอกจิกสีม่วงดอกจิกสีม่วงมา2ตัวนะคะ ดอกจิกสีม่วงแล้วก็ ดอกจิกสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวคุณสุจะให้ดูดอกจิกสีน้ำเงินว่าเธอสวยแค่ไหนนะคะ ตัวดอกจิกนะคะดอกจิกกับ ฝ้ายสุโขทัยนี่เขาจะออกมาสวยนะคะ ดูเรียบร้อยดูสวยมากนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหม สวยมากเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ ดอกจิกสีน้ำเงินนะคะ นะคะ เห็นไหม จกเขาสีจะไม่เพี้ยนเขากันมากเขาจะเซมๆกันไล่กันเห็นไหมคะเขาเลยออกมาสวยนะคะ แล้วก็ ดอกจิกสีม่วงนะคะ ดอกจิกสีม่วงมาสองน้ำเงินมาสองนะคะแล้วก็เต่าแล้วก็เต่าน้ำเงินนะคะเต่าน้ำเงิน น้ำเงินนะคะ อันนี้คือ นะคะ โอเคนะคะ เป็นม่วง ม่วงเข้มๆเวลาใส่สวยนะคะใส่กับครีมนี่สวยมากนะคะ เห็นไหมคะใส่กับครีมสวยมากเห็นไหม สวยนะคะ ตัดออกมาสวยมากเขามีน้ำหนักเขาทิ้งแล้วเขาก็แนบกับตัวเรานะคะ โอเคค่ะนะคะ <laughs> พอแล้ว ขายแค่นี้แหละนะคะก็มันสายแล้วนะคะบ่ายแล้วก็พูดแค่นี้แหละ คือแค่คุณสุมาบอกว่าผ้าถุงมาใหม่แล้วนะแล้วก็สีดำมาแล้วนะคะสีดำก็คือสีดำตัวนี้นะคะตัวเชียงใหม่เนี่ยนะคะตัวดำเชียงใหม่นะคะแล้วก็ดำเต่านะคะ แล้วก็ดำเต่านะคะถ้าใครจะเอาสีดำก็แจ้งคุณสุเลยนะคะก่อนจะหมดก่อนนะคะโอเคเวลาหมดนะคะธรรมรักษาเนาะสวัสดีค่ะ